Toyota Hiace แต่งเต็ม VIP งบประมาณล้านกว่าบาทมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมยุทธ SCD นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่า Hiace คันนี้แต่ง VIP เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาดูตั้งแต่ด้านหน้ารถเลยนะครับ รถคันนี้นะครับได้มีทำการเปลี่ยนนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับ จะเป็นกระโปรงหน้านะครับ ชุดไฟแล้วก็กระจังนะครับ เพื่อให้รับกันเข้ากับชุดแต่งตัวนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมต้องสังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้ พวก fitting รอยต่อช่องไฟต่างๆนะครับ งานประกอบของเราเป็นงานตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่งานแปลงนะครับ ซึ่งประกอบกับมาเนี่ยประกอบเข้ามาเนี่ย จะทำให้ fitting เนี่ยเป๊ะพอดีนะครับกับ ตัว ชุดแก้มเดิมๆของรถนะครับ พวกเส้นสายนี่นะครับจะมาแบบ ตรงกันเลยนะครับ ตัวนี้ สวยงามครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ ล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อฟอสสั่งตัดพิเศษนะครับ สำหรับรถ Hiace คันนี้โดยเฉพาะนะครับ จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง Continental นะครับ ขนาด 235/55 R18 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู จุดต่อไปของรถคันนี้กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่เราจะเข้ารถเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ รถคันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมคือประตูดูดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ soft close นะครับเมื่อปิดเข้าไปประตูจะทำการดูดนะครับ ดูดเข้าไปเลยนะครับ แล้วพอเปิดออกมานะครับ ก็จะเห็น แผงด้านข้างประตูนะครับ ซึ่ง จะมีการหุ้ม piano black นะครับ ที่ชุดสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างนะครับ ไล่เข้ามาถึง คอนโซลนะครับ หน้าปัดด้านหน้ารถนะครับ ก็มีการหุ้มวัสดุ piano black ด้วยเช่นกัน ต่อมาที่ จอ Android นะครับ ตัวนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมจอ Android พร้อม กล้อง360 องศารอบคันนะครับ ไล่กันมาต่อที่พวงมาลัยนะครับ ชุดพวงมาลัยเนี่ยมีการตัดเย็บหุ้มหนังใหม่เพื่อเพิ่มความสวยงามและกระชับในการขับขี่นะครับทำให้ขับพวงมาลัยได้ถนัดยิ่งขึ้นนะครับ มาต่อกันที่เบาะคนขับนะครับ ตัวนี้มีการแปลงทรงเบาะนะครับ จากของเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ธรรมดานะครับ นั่งแล้วมันจะไม่ค่อยสบายไม่เหมาะกับการเดินทางไกลนะครับ ลูกค้าจึง request มาต้องการเบาะ คนขับที่นั่งสบายขึ้น ก็ทำการเปลี่ยนเบาะตัวนี้นะครับ เป็นเบาะของ Alphard 30 นะครับ แปลงทรงมาเป็นทรง Alphard 30 พร้อมด้วยการหุ้มหนัง micro nappa นะครับ เพื่อเพิ่มความนุ่มสบายในการนั่งขับขี่ และโดยสารในการเดินทาง มาต่อกันที่ชุดคอนโซลนะครับผมคอนโซล เท้าแขนนะครับ ตัวนี้จะเปิดได้2ฝั่งนะครับผม เปิดได้2ฝั่งซ้ายขวานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ที่พิเศษสุดตรงนี้จะมี เป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นนี้สามารถใส่น้ำขวดประมาณ 600 ml ได้ประมาณ 4 ขวดนะครับผม แล้วก็จะมีสวิตช์เพิ่มความเย็นนะครับอยู่ได้ที่ ช่องนี้นะครับ มาที่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดชาร์จ wireless นะครับ สามารถวางโทรศัพท์และชาร์จด้วย ครับผมแล้วมีพร้อมชุด ที่วางแก้วนะครับ อีก วางได้อีก 2 แก้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ว่าคันนี้มีทำอะไรเพิ่มเติมครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในแถวผู้โดยสารตอนหลังนะครับ รถคันนี้ได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ และบันไดไฟฟ้านะครับ ก่อนที่เราจะเปิดประตูนี้นี่ครับ พอผมเปิดประตูนะครับ สังเกตได้ว่าบันไดจะกางออกมานะครับ ที่นอกตัวรถ ทำให้เราก้าวขึ้นรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเคสที่แบบว่าบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุครับ ตัวนี้ถ้าเกิดก้าวขึ้นไปตรงๆเนี่ยอาจจะทำให้ยกขาสูงแล้วก็ก้าวขึ้นลำบากนิดนึงนะครับ ตัวนี้เราจึงทำบันไดไฟฟ้า เพิ่มขึ้นมาในจุดนี้นะครับ พร้อมกับมือโหนขึ้นรถนะครับ ตัวนี้ทำให้เราขึ้นรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วเราก็มานั่งที่เบาะ VIP Luxury D เป็นเบาะรุ่นใหม่ของที่ร้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะนวด 6 ทิศทางนะครับ มีปรับสไลด์เดินหน้าถอยหลังยกรองน่องนะครับ ปรับนวดอุ่นเย็นนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ รถคันนี้มีการติดตั้งระบบ Entertainment นะครับ เพิ่มขึ้นมาจะมีจอกลางนะครับ ขนาด 16 นิ้วนะครับ เพื่อเชื่อมต่อระบบ Entertainment ของรถ ที่ได้มีการเพิ่มเข้าไปกับรถคันนี้นะครับ ไปในจุดถัดมานะครับ จะมีการเพิ่มที่วางเท้านะครับ ตัวนี้เป็นที่วางเท้า VIP นะครับทำให้เราสามารถยืดเท้าออกมา เหยียดขาได้เวลาเดินทางนะครับ จะช่วยในการลดอาการเมื่อยล้าระหว่างเดินทาง พร้อมกับ DC ปลั๊กไฟบ้านนะครับ เป็นปลั๊กแบบเสียบไฟบ้านทั่วไปเลยนะครับ ที่สามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กสามารถใช้ชาร์จกับโน้ตบุ๊กเวลาเดินทางได้นะครับ มองไปที่ด้านในนะครับ ด้านกำแพงจะมีแผงควบคุมระบบไฟฟ้าทุกอย่างของรถคันนี้นะครับ พร้อมกับ เบิ้ลผนังขึ้นมา ผนังแบบ VIP พร้อมหุ้มหนังครับ ตัดสีแดงดำเพื่อให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าต้องการ พร้อมกับ ม่านไฟฟ้านะครับ ตัวนี้สามารถกดขึ้นลงแบบไฟฟ้านะครับ มาต่อกันที่เพดานนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพดานไฟ LED Star Loop นะครับ ตัวนี้มีไฟเป็นไฟดาวแบบยิบยับยิบยับได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น Ambient Light นะครับ Ambient Light ตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ และเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ รถ Hiace เดิมๆเนี่ย ปกติจะมีช่องแอร์แค่ด้านหน้านี้นะครับ ทางเราก็คิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการทำรางแอร์เพิ่มเติมนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตัวนี้จะได้เย็นทั่วถึง ตั้งแต่ด้านหน้าผู้โดยสารตอนหน้ายันผู้โดยสารตอนหลังนะครับ จะได้มี อุณหภูมิที่เย็นทั่วถึงกันทั่วทั้งคันรถลดอาการเมื่อยล้าในการเดินทางได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับผม เอาละครับเราก็มาถึงแถวหลังแถวสุดท้ายของรถคันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นโซฟาพรีเมียมนะครับโซฟาตัวนี้ถูกทำขึ้นมาเพื่อให้เข้ากับสไตล์แนวทางการแต่งรถภายในสีแดงของรถคันนี้นะครับตัวนี้จะมีการปรับนวดอุ่นเย็นปรับเอนพร้อมยกรองน่องนะครับที่สำคัญด้านข้างนี้นะครับเรายังมีการเพิ่มช่องเก็บของนะครับให้สามารถเก็บกระดาษทิชชู่และมีช่องวางแก้วพร้อมจุดชาร์จ USB และ Type C ที่อยู่ด้านข้าง ของทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าในเวลาเดินทางไกลครับผมเยี่ยมจริงๆเอานะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด้านท้ายของเจ้ารถ Hiace นะครับสังเกตได้นะครับผมว่ารถคันนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะครับพร้อมด้วยไฟที่คาดกลางระหว่างฝากระโปรงท้ายนะครับขนาดใหญ่นะครับเพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นยามค่ำคืนนะครับพร้อมด้วยตัวหนังสือโลโก้นะครับโตโยต้านะครับเพื่อความสวยงามและดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับถัดลงมาด้านล่างนะครับนี่จะเป็นชุดสเกิร์ตที่แต่งตรงรุ่นนะครับของเราเป็นสไตล์ที่แต่งเฉพาะ Hiace ของเราเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับมีการตกแต่ง เป็น ฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายในการเปิดประตูนะครับ และจะมีพื้นที่ด้านหลังนะครับ ที่สามารถปรับเบาะนี่ครับสามารถปรับสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้เพื่อเพิ่มพื้นที่วางของเก็บของนะครับและยังมีเก๊ะให้ ได้เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ให้มาครบจริงๆสำหรับเจ้า Hiace คันนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่ผมรีวิวเจ้า Hiace คันนี้นะครับที่แต่ง VIP แบบเต็มๆก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับ FC และแฟนๆขับของ SCD Auto Seat ของเรานะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการจะแต่งรถตู้นะครับสามารถติดต่อหาพวกเรา SCD ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมยุทธ SCD ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ